โอ้มาดูจักรยานคันนี้ทุกคน วันนี้บ่าวเพชรอยู่เมืองกาญจะมาพาเพื่อนๆไปปั่นจักรยานเล่นที่เมืองกาญ พอดีโชคดีมาพักอยู่ใกล้ๆกับสะพานแม่น้ำแควแต่ว่า ก็ไกลจากสกายวอล์กก็ประมาณ3ชั่วโมง3กิโลครึ่งเพราะฉะนั้น ก็ต้องปั่นจักรยานไปแต่โชคชั้น2ก็คือว่าทางที่พักโรงแรมเขามีจักรยาน ให้บริการฟรีครับผมเขาไม่คิดตังค์เลยเพียงแต่ว่าต้องเอามาคืนเขา พกกุญแจไปเรียบร้อยปั่นจักรยานเส้นนี้เส้นตรงถ้าจะ เส้นตรงจากสะพานแม่น้ำแควไปที่ เส้นตรงไปเลยนะจะไปถึงนู่นวัดชัยชุมพลนะ แต่ว่าบ่าวเพชรจะไปถึงจุดแค่สกายวอล์กซึ่งอยู่ริมแม่น้ำแควใหญ่ ปั่นทะลุเมืองไปเรื่อยๆครับผมผ่านจุดที่เขาเรียกว่า มันจะมีจุดหนึ่งที่เขาเรียกว่าแหล่งบันเทิงยามราตรีของจังหวัดกาญจนบุรีของเมืองกาญก็ มีอยู่สำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เข้ามา เที่ยวแล้วก็ค่ำมาก็ไปดริ้งไปดื่มกันตามภาษาคนเที่ยวเนาะตามภาษาคนเที่ยวนี่แหละ บ่าวเพชรก็ถือโอกาสช่วง <coughs> มาทำงานด้วยทำงานไปด้วยเที่ยวไปด้วยถ่ายคลิปไปด้วยครับทุกคน เนี่ยปั่นจักรยานเป็นเงาปั่นจักรยานอยู่ปั่นจักรยานของโรงแรมก็ผ่าน ผ่านเส้นทางตรงไปตรงนี้ ก็เห็นอะไรแปลกหูแปลกตาพอสมควรสำหรับคนต่างถิ่นเนาะ ครั้งแรกที่ปั่นจักรยานมาเที่ยวเมืองกาญ ได้พักในเมืองและก็ได้มีโอกาสปั่นจักรยานเที่ยวครั้งแรก เนาะ และผ่าน หมุดหมายสำหรับค่ำคืนนี้ก็คือสกายวอล์ก สกายวอล์กอันโด่งดังของเมืองกาญจังหวัดกาญจนบุรีก็จะมีจุดแหล่งท่องเที่ยวจุดหนึ่งมาถึงจุดหนึ่งที่บ่าวเพชรจะต้องเลี้ยวขวาแล้วตรงนี้เป็นสี่แยกเป็นเมืองคงเมืองเก่าก็ถ้าปั่นจักรยานก็จะเห็นสภาพเมืองเก่าอยู่สภาพเขาเรียกว่าเป็นบ้านไม้แหล่ง เขาเรียกแหล่งค้าขายของชาวเมืองของชาวกาญจนบุรี ขั้วทองแยกขั้วทอง ค่ำแล้วไปทันไหมเนี่ยวันนี้จะไปทันไหมคือไม่ทันแน่นอนเพราะว่า กำหนดการก็คือว่า8 นาฬิกาเขาจะเปิดเนี่ยสกายวอล์ก8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาของทุกวันแต่ด้วยความ ระเหยลอยชายของบ่าวเพชรก็เลยต้องมาสายเนี่ยรอติดไฟแดงปั่นจักรยานก็ต้องเคารพกฎจราจร รอไฟแดงก่อนมาถึงจุดที่เขาเรียกว่า ลานอเนกประสงค์แหล่ง ท่องเที่ยวยามค่ำของชาว กาญจนบุรีถ้าไม่อยากมาเที่ยวมากินก็มาออกกำลังกายกันได้เลยครับสถานที่นั่งเล่นออกกำลังกายซื้ออาหารการกินที่ตามรถเข็นมานั่งกินได้แต่ว่าต้องรักษาความสะอาดเด้อทุกคน ต้องรักษาความสะอาด ให้กับ บ้านเมืองแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ ปั่นจักรยานก็ปั่นจักรยานมาเรื่อยๆสำหรับคนที่ชอบปิกนิกเนาะค่ำมาก็มานั่งกิน นั่งเล่น เพราะว่ามีรถเข็นเขาเอาของมาขายของกินเนี่ย นี่ ก็แหล่งบันเทิงแหล่งไม่ใช่แหล่งบันเทิงแหล่งพักผ่อนหย่อนใจ แหล่งบันเทิงต้องอีกจุดหนึ่งต้องอีกประเภทหนึ่งนะแหล่งบันเทิงอันนี้ก็เรียกว่าแหล่งพักผ่อนหย่อนใจของกาญจนบุรีสวยครับผมเขาจัด พื้นที่ได้สวยมากได้สวยจริงๆอยากจะให้เพื่อนๆที่มาเที่ยวเมืองกาญและก็มานอนเมืองกาญลองหาจักรยานปั่นมาเล่นตรงนี้นะ ลานแถวลานสกายวอล์กแถบเนี้ยติดแม่น้ำแควใหญ่ แควใหญ่เขาจะไหลลงไปเชื่อมกับรวมกับแม่น้ำแควน้อยก็จะกลายเป็น แม่น้ำแม่กลองไหลสู่อ่าวไทยทางจังหวัดสมุทรสงครามนี่เนี่ยจุดหมายปลายทางของบ่าวเพชร ก็เสียดายนิดนึงถึงมาช้า ก็เกิดจากตัวเองเลยเหยลอยชาอยู่ตามที่พักนี่แหละไม่ยอมมาสักทีนึงกว่าจะมารู้ตัวอ๋อเขาจะปิดแล้ว ทำค่ำๆแบบนี้ก็ไม่เป็นไรแล้วก็ เราโอกาสที่จะมาบ่อยอยู่ ก็มาช่วงนี้ก็ถือว่ามาปั่นจักรยานเล่นออกกำลังกายพาเพื่อนๆมา ดูเส้นทางอนาคตมาเองเที่ยวเองมาเที่ยวเองแหละ เนี่ยเสียดายแต่ก็วิวสวยอยู่ตอนค่ำๆก็วิวสวยอยู่สามารถเอามาเป็น เขาเรียกอะไร ความประทับใจของการปั่นจักรยานเที่ยวสำหรับวันนี้ได้ของช่อง JP บ่าวเพชรกินเที่ยว สวยครับผมสวยสวยต้องบอกเขาว่าสวยยามค่ำคืนเนี่ยกลางวันก็สวยอีกแบบหนึ่งวิวจะเห็นวิวธรรมชาติสวยกว่า กลางคืนก็แสงสี กลางวันก็ธรรมชาติแม่น้ำนะสำหรับคลิปนี้บ่าวเพชรก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องที่มาให้กำลังใจช่อง JP บ่าวเพชรกินเที่ยวนะขอ เจอกันในคลิปต่อไปชอบก็กดไลค์นะครับผมขอบคุณครับผม